ค่ะก่อนที่เราจะทำตัวอย่างต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนดูตารางนะคะตารางที่ 3 ตารางที่ 3 นี้แสดง จุดเดือด จุดเยือกแข็ง ค่า KB KF ของตัวทำละลายบางชนิดนะคะ ก่อนหน้าที่เราทำการคำนวณนะคะหาจุดหลอมเหลวจุดเยือกแข็ง จุดเดือด นะคะของสารละลาย มันมักจะเป็นตัวทำละลายที่เป็นน้ำเป็นเอทานอลใช่ไหมมีน้ำมีเอทานอลอะไรพวกนี้เป็นตัวทำละลาย ตัวทำละลายนอกจากจะสองตัวนี้ก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะคะได้แก่อะไรเนี่ยโพรพาโนนเห็นไหม เขาก็จะให้จุดเดือดค่า KB มาให้นะคะไตรคลอโรมีเทนนะคะเมทานอลเอทานอลที่เราใช้บ่อยๆเบนซีนแนฟทาลีนน้ำที่เราใช้บ่อยๆกรดอะซิติกแล้วก็คาร์บอนเตตราคลอไรด์เพราะฉะนั้นในข้อต่อไปเนี่ยนะคะในตัวอย่างอันต่อไปที่เราจะคำนวณ มันก็จะมีตัวทำละลายอื่นๆนอกเหนือจากน้ำแล้วก็เอทานอล ให้นักเรียนได้ลองใช้นะคะก็ไม่ยากนะคะส่วนค่า KB KF จุดเดือดจุดหลอมเหลวเขาก็จะต้องมีมาให้เราถ้าในโจทย์ไม่มีเราก็จะกลับมาดูในตารางนี้โอเคนะคะลองมาดู ตัวอย่างที่5ก็ยังเป็น น้ำเป็นตัวทำละลายเหมือนเดิมนะคะ แต่นักเรียนดูโจทย์มันจะแตกต่างจากตัวอย่างก่อนๆนะคะ ถามจุดเยือกแข็ง นะคะเหมือนกับตัวอย่างก่อน อันก่อนหน้านี้แต่สิ่งที่โจทย์ให้ไม่เหมือนเดิมนะคะมันให้อะไรดูนะคะสารละลายซูโครสมีจุดเดือด102 องศา 102.5 องศาเซลเซียส แล้วถามจุดเยือกแข็ง นะคะลองกลับไปดูตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะถามจุดเยือกแข็งถามจุดหลอมเหลวไหนนะนี่เอานี่เนี่ย เอาตัวอย่างที่1เนี่ย ถามจุดหลอมเหลว ให้ความเข้มข้นมาเห็นไหมให้เราหา ถามจุดเยือกแข็งให้ตัวถูกละลายตัวทำละลายแล้วหาจุดเยือกแข็งเราก็เปลี่ยนเป็นความเข้มข้นถูกไหมโมลต่อกิโลกรัมอันนี้ก็เช่นกันถามจุดเยือกแข็ง ให้ความเข้มข้นในหน่วยเปอร์เซ็นต์โดยมวลมาให้เรา แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโมลต่อกิโลกรัมหาจุดเยือกแข็งนะคะ ถามจุดหลอมเหลวให้ตัวถูกละลายให้ตัวทำละลายมาถามจุดหลอมเหลวนะคะ ส่วนตัวอย่างนี้ ถามจุดเยือกแข็งให้จุดเดือด ก็ ให้ได้นะคะเราก็มีหน้าที่ หาเป็นจุดเยือกแข็งของมันสารละลายเดียวกันนะคะ เรามาดูนะคะวิธีการ สิ่งที่เราจะใช้เราจะเขียนสิ่งที่เราจะใช้ก่อนนะคะ โจทย์พูดถึงอะไรมั่ง โจทย์พูดถึงจุดเดือดแล้วก็จุดเยือกแข็งของสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารู้ค่าอะไรของน้ำบ้าง ถามหาจุดเดือดถามหาจุดเยือกแข็งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จุดเยือกแข็ง ของน้ำ จุดเยือกแข็งของน้ำเท่าไหร่0องศาเซลเซียส แล้วก็ต้องรู้อะไร KF ของน้ำใช่ไหม 1.86 องศาเซลเซียสต่อ 1 โมล มี KF ก็ต้องมีเดลต้า TF นะคะใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันเท่ากับ KF คูณโมล ในโจทย์นี้ไม่ได้พูดถึงจุดเยือกแข็งอย่างเดียวมันมีจุดเดือดมันพูดถึงจุดเดือดเราก็เอา จุดเดือดของตัวทำละลายบริสุทธิ์ก็คือน้ำมาเช่นกันนะจุดเดือดของน้ำเท่ากับ100องศาเซลเซียส เมื่อมีจุดเดือดก็ต้องมีค่า KB ของน้ำเท่ากับ 0.51 องศาเซลเซียสแล้วก็ต้องมีเดลต้า TF เอ้ยไม่ใช่ เดลต้า T T อะไรคะ TB เท่ากับ KB คูณโมล ทำไมครูเอามาทั้งสองแบบเลยเอามาหมดเลยเพราะอะไรเพราะโจทย์ข้อนี้พูดทั้งจุดเดือด และพูดทั้งจุดเยือกแข็งเพราะฉะนั้นเอามาสองอันเลย นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ ก่อนที่จะหาเพื่อหาจุดเยือกแข็งก็ต้องรู้ว่าสารละลายนี้เข้มข้นกี่โมลต่อกิโลกรัม สารละลายเข้มข้นกี่โมลต่อกิโลกรัมหาจากไหนล่ะ หาจากไหน โจทย์จะต้องมีข้อมูลเพื่อให้เราหาข้อมูลที่โจทย์ให้มีอันเดียวคือสารละลายนี้มีจุดเดือดเท่ากับ 102.5 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นเราจะใช้จุดเดือดของสารละลายหาความเข้มข้นของสารละลาย ใช้จุดเดือดก็ต้องมาดูที่ ข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมข้อมูลในวงกลมอันนี้ นะคะ ใช้อะไรล่ะ ก็ใช้สูตรนี้ไงนี่เอาสูตรนี้มาหาจุดเดือดนะคะดูนะครูจะเขียนว่าหา ไม่ใช่หาจุดเดือดใช้จุดเดือด หาความเข้มข้นของสารละลายนะคะเราจะใช้ข้อมูลนี้ หาความเข้มข้นของสารละลายทำไมล่ะเพราะเราจะใช้จุดเดือด ก็ต้องมาตรงนี้ถูกไหม หาความเข้มข้นอะไรวะ หาความเข้มข้นของสารละลาย ครูจะตั้งเลยเดลต้า TB เท่ากับ KB ของมันเท่าไหร่ 0.51 นี่ คูณความโมลแล้วนี่ไง ความเข้มข้นของสารละลายที่เราอยากได้โมลแล้ว ส่วนเดลต้า TB หาจากไหน โจทย์บอกใบ้นะคะ บอกใบ้โดยเนี่ยบอกค่าจุดเดือดของสารละลายมา เราจะแปลเป็นไทยเดลต้า TB หมายถึงอะไร หมายถึง จุดเขียนตรงนี้นะเดลต้า TB หมายถึงจุดเดือด ที่เพิ่มขึ้น ของสารละลาย ใช้ตัวย่อเป็นเดลต้า TB โอเคไหม จุดเดือดที่เพิ่มขึ้นของสารละลาย สารละลายนี้มีจุดเดือดเท่าไหร่ 102.5 องศาเซลเซียส สารละลายนี้ใครเป็นตัวทำละลาย น้ำเป็นตัวทำละลาย น้ำจุดเดือดเท่าไหร่ น้ำจุดเดือด100 องศาเซลเซียส สารละลายจะมีจุดเดือดสูงกว่าตัวทำละลายบริสุทธิ์ สารละลายจุดเดือดเท่าไหร่สูงไหมสูง สูงกว่าตัวทำละลายบริสุทธิ์เท่าไหร่หาได้ไหมคะ หาได้ไหมคะ ได้ค่ะ หาจากไหนก็เอาจุดเดือดของสารละลายนี้ตั้ง ลบด้วยจุดเดือดของน้ำบริสุทธิ์นี่ไง เท่าไหร่ 2.50 องศาเซลเซียส นี่ไง สารละลายซูโครส มีจุดเดือดสูงกว่าตัวทำละลายบริสุทธิ์คือน้ำเท่าไหร่ 2.50 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นเดลต้า TB ก็จึงเท่ากับนี่ไง 2.50 องศาเซลเซียสได้เลย 2.50 เท่ากับ 0.51 คูณโมแลล เพราะฉะนั้นโมแลล M เล็กโมแลลตัวนี้จึงเท่ากับ 2.50 เอาตัวนี้อยู่เฉยๆนะ แล้วเอาตัวนี้ไปทำอะไร เอา 0.51 ทำอะไรคะ หาร 0.51 เท่ากับนะ 2.50 หาร 0.51 เท่ากับ 4.90 4.90 คืออะไร คือโมแลลเราได้แล้วเพราะฉะนั้นสารละลายซูโครสเนี่ยสารละลายซูโครสข้อนี้เข้มข้นเท่ากับ 4.90 โมแลลหรือโมลต่อกิโลกรัมนี่ได้แล้ว เห็นไหมหรืออะไรหรือโมแลล จากนั้นทำอะไรต่อได้ความข้นแล้วนี่ เพราะนั้นก็หาจุดเยือกแข็งที่โจทย์อยากรู้ถูกไหม ก็ใช้สูตรว่าเดลต้า TF เท่ากับอะไรคะ KF คูณโมแลล KF คือเท่าไหร่นี่ 1.86 โมแลลความข้นเท่าไหร่นี่ 4.90 เท่ากับ 1.86 คูณ 4.90 เท่ากับ 9.11 องศาเซลเซียส อันนี้คืออะไร อันนี้คือจุดเยือกแข็งที่ลดลงของสารละลาย เพราะฉะนั้นเรามาหาสารละลายมีจุดเยือกแข็งเท่าไหร่ สารละลายนี้มีจุดเยือกแข็งเท่ากับเดิม 0 องศาเซลเซียส จุดเยือกแข็งของน้ำบริสุทธิ์ พอเป็นสารละลายซูโครสมีน้ำเป็นตัวทำละลาย จุดเยือกแข็งมันลดลงกว่าเดิม 9.11 องศาเซลเซียส เอาสองนี้ทำอะไรกัน ลบกัน เหลือเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ลบ 9.11 องศาเซลเซียสได้ละ สารละลายซูโครสที่มีจุดเดือดเท่านี้ มีจุดเยือกแข็งเท่ากับเท่านี้องศาเซลเซียส ขัดแย้งความเป็นจริงไหม ไม่ขัดค่ะ สารละลายมีจุดเยือกแข็งต่ำกว่าตัวทำละลายบริสุทธิ์ ตัวทำละลายบริสุทธิ์ 0 จุดเยือกแข็งติดลบต่ำกว่า 0